สวัสดีครับผมก็แอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับวันที่ สิบเก้า ธันวาคมก็ธันวาคมสั้น สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับสำหรับเด่นหวยลาวรวมนะ เด่นวันนี้นะครับเด่นสองสามครับ มาครับ ศูนย์นะครับหนึ่ง สี่ แปดนะครับ สองมาสองสามครับ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองแปด สามมาครับสามศูนย์ครับสามหนึ่งครับสามสี่ สามแปดนะครับ หลักร้อยนะครับสาม สามสองสามนะครับสามสองศูนย์ สามสองสี่เอ่อสามสองหนึ่งนะครับสามสองสี่ สามสองแปด หาม สามสามหนึ่งนะครับร้อยมันได้สามจริงก็เลยไม่อยากปัดนะ สามสามแปดก็ไม่ชอบหามก็ไปนู่นเลยครับแถวบนนะครับก็เน้นไปที่เน้นสองไป สองสามครับสองศูนย์สองหนึ่ง สามสองสามนะครับสามสองศูนย์สามสองหนึ่งนะครับ สำหรับหวยลาวรวมนะครับวัน อาทิตย์ ที่สิบเก้าครับกุมภาพันธ์ขอให้โชคดีครับ